สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Piggy Go นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นในส่วนของปราสาทมังกรนะ อันนี้ไม่เขียนอะไรเนี่ยมังกรปราสาท อ่ะตัวนี้เราต้องถึงเมืองสามสิบขึ้นไปนะถึงจะเล่นได้นะครับตัวนี้เนี่ยผมมีอยู่อ่ามีเหรียญทองอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับมาดูว่าอ่ะเราจะเล่นเนี่ยเราจะถึงถึงด่านสุดท้ายไหม หลายคนเนี่ยเขาจะเล่นก็คือเขาจะอ่าสะสมทองไว้นะครับเขาจะยังไม่สร้าง ด่านนะเราจะอ่าเราเล่นในส่วนของปราสาทมังกรอย่างเดียวนะครับแล้วก็เอาลูกเต๋าไปทอยแล้วค่อยสร้างทีเดียวนะครับในประมาณนี้อันนี้มันจะมีทั้งหมดกี่กล่องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะมีสิบนะครับตัวเนี้ยด่านกล่องที่สิบเนี่ยถ้าเราผ่านเนี่ยจะได้ลูกเต๋า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ มีเหรียญทอง หนึ่งร้อยห้า เอ็ม นะครับ อ่ะมี อี เอ็กซ์ พี สำหรับสร้างตัวละครเนี่ยเพิ่มเลเวลนะครับ สามสิบ เค นะ แล้วก็มีการ์ดนะครับด่าน สามสิบสองขีดเก้านะครับก็ประมาณนี้ อ่ะแต่ละด่านก็จะมีนะครับ การ์ดหายากนะประมาณนี้ อ่ะเราสามารถคลิกดูได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลองมาเล่นดูนะครับอันนี้ด่านกองแรกเนี่ยเขาให้จิ้มแค่หนึ่งครั้ง อ่ะผ่านละด่านแรกนี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ก็เห็นหลายคนนะครับเขาเล่นไปแบบ อ่าบางคนใช้ไม่ถึงพันล้านนะก็ได้มาเอาโหได้การ์ดคือโคตรดีเลย แต่ว่าผมมีทั้งหมดแล้วอ่ะยี่สิบชับเจ็ด ไม่เป็นไร ไปด่านที่สอง หนึ่งพันสามร้อย ล้านเนี่ยเราจะไปถึงไหนนะครับก็ลองลุ้นกัน อ่ะตัวสีม่วงเนี่ยมันจะสุ่ม อ่าสุ่มวับไม่ก็ลดราคานะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นไป สามจุดห้า ล้านเลยดีกว่า ถ้าเป็นไอตัวกุญแจไอตัว กุญแจนะครับมันจะมีสุ่มนะสูงสุดเนี่ยก็คือคูณห้าสิบนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้สุ่มเท่าไหร่หรอกสุ่มค่อนข้างยากนะครับ อ่ะกดไปโอ้โหไอ้ต้องช่องช่องสีขาวก็คือไม่ได้อะไรนะ ก็ตามนี้นะครับตัวนี้จะได้แค่ อ่าหนึ่งส่วนสี่นะของเงินที่ลงไปนะครับนี่หนึ่งส่วนห้าเลย อ่ะตัวนี้หนึ่งส่วนห้านะครับ อ่ะตัวนี้จะได้สองส่วนสี่ อ่ะประมาณนี้จะได้ครึ่งหนึ่ง อ่ะกุญแจมาสักทีนะครับ อือหือ เท่าไหร่คูณห้าสิบมาดิโหคูณห้าอ่ะไม่เป็นไรน่าจะผ่านด่านแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม สามสิบห้าล้านอ่ะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งอ่ะโอเคได้ละ อ่ะกล่องที่สองผ่านไปนะครับ ได้มาสิบห้าลูกเต๋านะแล้วก็ เท่าไหร่เอ็มเมื่อกี้ ลืมดูละ อ่ะ มังกรตัวนี้ถ้าตัวสีดำๆตรงนี้นะครับก็คือมันจะเผาเรานะ แต่ถ้ามันติดโล่เราก็จะไม่เสียเงินนะครับ เอาลงไปเจ็ดล้านเนี่ยผมลงไปเยอะอยู่นะ อ่ะเราจะได้ผ่านเร็วๆนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นก็คือมันจะเล่นเงินที่ต่ำที่สุดนะ แต่ผมเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าอัดคลิปอาจจะใช้เวลานานนะครับ ก็เลยให้มันเร็วขึ้นนิดนึง โอ้โห เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ช่องสีขาวนี่แหละ อ่ะ ได้สีม่วงลด โอ้โห วาร์ป วาร์ปกุญแจ อือหือ วาร์ปตัวถูกด้วย ล้านสี่ อ่ะ โอเค ตัวนี้คูณสอง มันจะมีบางอันนะครับ บาง บางกล่องเนี่ยมันจะต้องได้กุญแจ อ่ะ กุญแจทองเท่านั้นนะครับ ถึงจะสะสมคลังได้นะ มันมีเฉพาะบางด่านนะครับ อือหือ โอ้โห โดนเผา โดนลบไปเจ็ดล้าน อือหือ สะสมใหม่ โชคดีเงินเยอะอยู่ ไม่งั้นก็หนักนะครับ ถ้าไม่สะสม ผม ผมเพิ่งมาสะสมครั้งแรกนะ หลายคนเนี่ยในกลุ่มเนี่ยเขาถึงแบบ กล่องสิบทุกคนนะครับ อ่ะ วาร์ปกุญแจดิ โอ้โห วาร์ปที่เดิมตลอดให้เวน อ่ะ ได้ครึ่งหนึ่ง อ่ะ ครึ่งหนึ่ง อ่ะ โอเค ถึงละ อ่ะ โอเค อ่ะ กล่องที่สามผ่านไปนะครับ ต่อไปกล่องที่สี่ ตัวนี้น่าจะกุญแจคลังอย่างเดียวนะครับ เนี่ยมันต้องได้ อันนี้จอมทำลายล้าง เมื่อตกลงไปเปิดการทำลาย ระเบิดจะได้สั่งสอนจากมังกร อันนี้เราจะได้เสียเงินใช่ไหมเนี่ย อันนี้สูงสุดมันเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดล้าน อ่า ลงไปสักสิบสี่ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม โอ้โห มันต้องตกกุญแจทองอย่างเดียวนะครับ เนี่ยไอ้ตรงช่องแดงๆเนี่ย ไม่งั้นมันก็ไม่นับให้เรานะ เนี่ยเงินไอ้ตัวช่องรางวัลมันจะไม่ขึ้นให้นะครับ โอ้โห โอ้โห เวรกรรมเลย ช่องกุญแจเมื่อไหร่จะลงวะเนี่ย สิบสี่ล้าน โอ้โห ดียังเยอะ โอ้โห โดนนะนี่ อ่ะ เราได้นี่หว่า อ๋อ ยิงใส่มังกร นึกว่าเราเสียตังค์ อือหือ กุญแจ โอ้โห กุญแจลงสักทีเถอะ ผมแบบให้มันแค่คูณห้าเนี่ยเราก็ชนะ โอ้โห ไม่เป็นไร โดนเผาเงินไป อันนี้มีเกาะบาเรียอยู่ โอ้โห ทำไมไม่เป็นห้าแต้มวะเมื่อกี้ อ่ะ ทอยได้สามดิ โอ้โห นี่อย่างลุ้นนะครับ นี่ โอ้โห แล้วก็ลดรัวๆนะ อ่ะ ได้ยิง ยิงมังกรไปเนี่ย อ่ะ เลือดเหลือขีดเดียวไอ้มังกร โอ้โห ไม่ตกกุญแจอีก อยากจะบ้าตาย โอ้โห นิดเดียว อ่ะ ผมว่าผมไม่ถึงนะมั้งเนี่ย อ่ะ ได้การ์ดช่วยอะไร อ่ะ ลดความยาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเค ยิงมังกรอีกทีนึง ยิงไป อ่ะ มังกรตาย อ่ะ แปลว่าตัวนี้มันล้าว เราผ่านด่านไหมเนี่ย หรือยังไง ได้ของ แต่ว่ามีหมดละ การ์ดทั้งหมด อ่ะ โอเค โอ้โห กุญแจ กว่าจะได้ มาเท่าไหร่ คูณยี่สิบห้า เออ เออ คืนมา สามร้อยห้าสิบ เอ็ม ต้องอย่างนี้ จะบ้าตาย อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ได้กลับคืนมาครับ ผมมี หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะ แต่ว่าก็ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านละ อ่ะ ได้ชิ้นใหม่มานะครับ สิบสามขีด เอ้ย สิบห้าขีดสามอันนึง ไป กล่องต่อไป กล่องที่มันสุ่มกุญแจเนี่ย มันยากมากนะครับ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ โอเค ยี่สิบเอ็ด ล้านเหมือนเดิมนั่นแหละ เฮ้ย เมื่อกี้ผมลง สิบสี่ ล้านใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร ยี่สิบเอ็ด ล้านดีกว่า จะได้ผ่านเร็วๆนะครับ กุญแจ อื้อหือ ไม่ถึง โอ้โห อ่ะ สองแต้มดิ โอ้โห แต้มแต่ละแต้ม อืม ลดความยาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเค คูณสอง ใกล้ถึงละ อ่ะ ครึ่งหนึ่ง โอ้โห กุญแจไม่ลงให้เลย เนี่ย มันลงแต่ช่องขาวเนี่ย อ่ะ อีกสองแต้มดิ โอ้โห แต้มลงช่องขาวเหมือนเดิม มาอีกสี่แต้ม โอเค นี่แหละที่ต้องการนะครับ นี่แหละที่ต้องการ โอ้โห คูณสอง อ่ะ ยังไงก็ผ่านแล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ กล่องต่อไปนะครับ ได้เพิ่มมา สิบเจ็ด เอ็ม นะครับ อ่ะ เราเสียไป สามร้อย เอ็ม ละ อ่ะ เหลือ หนึ่งพัน เอ็ม นะ ลุ้นต่อ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ลุ้นไป ปึ๊บ โอ้โห ลงช่องขาว กุญแจไม่ถึง สองแต้มนี้ อ่ะ ห้าแต้ม โอ้โห อย่างแต้มอย่างเยอะเลย อ่ะ สี่แต้มมา โอ้โห เลยไปห้าแต้ม อ่ะ โอเค การ์ด มันอีกนิดเดียวมันจะถึงอยู่แล้ว อ่ะ ห้าแต้มมาดิ โอ้โห เก้าแต้มเลย หกแต้ม โอ้โห เออ เนี่ย มันก็อยู่ในช่องไอ้ขาวอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค ห้า คูณห้าสิบไปดิ นี่ผมก็ลุ้น โอ้โห อ่ะ คูณสิบก็ยังดีนะครับ สองร้อยสิบล้านนะ ก็คงจะผ่านแล้วแหละ ถ้ามาขนาดนี้ อ่ะ โอเค กิจกรรมนี้มันอยู่ สองวันนะ หรืออีก สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ อ่ะ การ์ดมา โอ้โห มีแต่การ์ดที่มีอยู่แล้ว อ่ะ กล่องที่หกนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้าง มีตัวระเบิดแล้วก็ โอ้โห สูงสุด สี่สิบสอง ล้านนะ ผมเล่น ยี่สิบเอ็ด ล้านเลยเหรอ อ่ะ เฮ้ย มันต้องได้จากคลังจากสมบัติดิ ผมเล่น ยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ย มันต้องได้คูณสิบนะ ถึงจะผ่าน อืม โอ้โห อ่ะ เล่นไปนี่แหละ ต้องลุ้นคูณสิบอย่างเดียวเลย โอ้โห อ่ะ เล่นไปยาวๆนะครับ มันก็จะลงไอ้ช่องขาวให้ผมอยู่เรื่อยนี่แหละ อ่ะ ห้าแต้มมาดิ โอ้โห ล่อไปเก้าแต้ม เนี่ย น้องก็สองแต้มตรงนี้ โอ้โห โดนพ่น ลดเงินอีก โอ้โห มันไปเพิ่มนะครับ จาก สองร้อยสิบ เนี่ย มันหักไม่ได้ อ่ะ วาร์ปใส่กุญแจดิ โอ้โห วาร์ปดงเผา อ่ะ ดีที่ป้องกันได้ ต้องมากับดวงแล้วก็เงินต้องเยอะด้วย อ่ะ โอเคมา โอ้โห คูณสิบไม่ได้แล้วต้องคูณสิบเอ็ด อ่ะ คูณสิบยังไม่ได้นะครับ ต้องอีกรอบนึง เพราะโดนเผาไปรอบนึง โอ้โห อีเวนมังกร อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อ่ะ ต้องลุ้นอีกรอบนึง หรือว่าเราลดเบ็ดดิ เพราะมันขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีก สิบเอ็ด ล้านนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาลงเหลือแค่ เจ็ด อย่างต่ำมันก็คูณ คูณสองอ่ะ ถ้าคูณสองเราก็ผ่านแล้ว โอ้โห ถ้าจะยากนะครับ โอ้โห นึกว่าลงตรงนี้ โอ้โห ไปเสียตังค์อีกแล้ว โดนเผา ติดลบเท่าไหร่เนี่ย ลบอีกเจ็ด อ้าว ยังไม่ลบ อ่ะ โอเค ถ้าเล่นครบนี่ก็ถือว่าโอเคนะ ลูกเต๋านี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะ ได้การ์ดกับลูกเต๋า เสียเงินไม่เป็นไร อือหือ อ่ะ สองแต้มมาดิ โอ้โห ยังไปสามแต้ม อ่ะ การ์ดอะไร เออ รถผ่าน เออ พอ นั่นแหละ ที่ต้องการ อ่ะ โอเคนะครับ ได้การ์ดหายากมาละ สามสิบขีดแปด นี่ผมอัดคลิปมากี่นาทีแล้วเนี่ย ยังไม่ได้บอกเวลา อ่ะ อันนี้ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเล่นเบ็ด โอ้โห ยี่สิบเอ็ด ล้านพอดีกว่า โอ้โห ไม่ลงกุญแจเลย อ่ะ ลงการ์ดม่วงก็ได้ อือหือ โอ้โห พี่มันแบบเฉียดฉิวแบบ สองแต้มมาดิ โอ้โห ไปลงตรงไอ้นี่อีกแล้ว อ่ะ ลงตรงไหนก็ได้ อย่าลงช่องขาวก็พอละ เนี่ย เราก็ลงช่องขาวให้ โอเค โอ้โห ลุ้นแบบ อื้อหือ นั่งจนตะคริวเกร็งละ อ่ะ สองร้อยสิบ ล้าน พอไหมเนี่ย อ่ะ ยังไม่ชนะนะครับ อ่ะ ต้องลุ้นอีกรอบหนึ่งมั้งเนี่ย อ่ะ ลงการ์ดม่วงก็ได้มา แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค ใกล้ละ แล้วผมก็หมดเหรียญไป อ่า ประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญละ เจ็ดร้อย ล้านเหรียญนะครับ มาคูณ ห้าสิบ สักรอบดิ อ่ะ ยี่สิบห้า ก็โอเคนะครับ อ่ะ คืนมาเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้าน อ่ะ โอเค ฮ่า คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไป อ่ะ กล่องที่เก้านะครับ ตัวนี้ภารกิจ อ่ะ สูงสุดเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นไป สี่สิบสอง เอ็ม ดีกว่า โอเค อ่ะ ขอให้มันเข้าช่องก็พอละ โอ้โห ไปลงช่องขาวอีกแล้ว สองแต้ม โอ้โห ได้สี่แต้ม การ์ด โอ้โห ลงการ์ดไม่ลงอีก อื้อหือ เฉียดฉิวนิดเดียวนะครับ อ่ะ สามแต้ม สามแต้ม โอ้โห ด่านสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น เอ่อ ต้องเข้ากุญแจอย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าเข้ากุญแจนี่ก็ค่อนข้างยากนะ อ่ะ โอเค โอ้โห อีก สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค น่าจะผ่านละ อ่ะ กล่องที่เก้านะครับ อ่ะ เปิดกล่องตำนาน โอ้โห ไม่ได้การ์ดใหม่เลยนะ อ่ะ กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายนี่ต้อง โอ้โห ต้องเงินจากคลังอย่างเดียวเลยนะครับ ผมเล่นไปเบ็ดเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเล่นเบ็ดเจ็ดสิบก็คือต้องลุ้นคูณสิบนะ เดี๋ยวผม สี่สิบสอง เอ็ม ดีกว่า แต่ว่ากุญแจมันมีอยู่สองฝั่งนะ เฮ้ย การ์ดม่วง การ์ดม่วง อ่ะ โอเค ลง ลงกุญแจดิ อือหือ โอ้โห อ่ะ ลงการ์ด ลดราคา ลงกุญแจดิ ลงให้สักทีดิ อือหือ แบบ อ่ะ อ่ะ ได้เงิน แต่มันไม่เข้าคลังนะครับ อ่ะ ไปยิงมังกรให้มันตายไปดิ โอ้โห กุญแจไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอ้โห หรือว่าผมต้องลดเบ็ด อ่ะ ยิงมังกรไปอีก อ่ะ โอเค โอ้โห ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย อ่ะ ยิงมังกร อ่ะ ยิงมันจนตายเนี่ย เรียบร้อย ได้กล่องไหมเนี่ย อ่ะ ได้กล่องมานะ อ่ะ โอเค ได้ลูกเต๋าแล้วก็กล่อง การ์ดใหม่ โอ้โห ไม่มี กุญแจมีสองอัน แต่ไม่ลงสักอันนะครับ เนี่ย อือหือ ดีมาก โอ้โห โคตรประทับใจเลย อ่ะ โอเค ตัวนี้ผมต้องคูณสิบห้าขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โห คูณสาม อยากจะร้องไห้
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องลุ้นกุญแจอีกที โอ้โห เฉียดฉิวแล้ว กุญแจ สอง สองแต้ม เอาไปสี่แต้ม อือหือ อ่ะ การ์ดลงกุญแจให้ทีดิ กุญแจ อ่ะ ลงไปเนี่ย อ่ะ ดีที่มังกรมันตายไปแล้ว กุญแจมา คูณเท่าไหร่ คูณสิบให้ดิ คูณสามอีกแล้ว ฮ่า อ่ะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห นึกว่าจะลงกุญแจ โอ้โห อ่ะ เหลือยี่สิบเอ็ดล้านแล้วกัน โอ้โห ไม่ลงกุญแจอีก อ่ะ ผมว่าหมดก่อนนะ โอ้โห กุญแจ อ่ะ รอบสุดท้าย ปึ๊บ อ่ะ หมดแล้วนะครับ ภารกิจไม่สำเร็จนะ หมดไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ อ่ะ ได้ลูกเต๋ามาร้อยกว่า ได้การ์ด อ่ะ โอเค ผมไป เล่นต่อแล้ว ตอนนี้ภารกิจล้มเหลวนะครับ ในส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ